ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิทธิต่างๆที่เราควรพึงจะมีถ้าเรามีเงินในกระเป๋าแต่สิทธิต่างๆที่เราพึงจะมีสิทธิพื้นฐานที่เราพึงจะได้เราไม่ได้ สบายกายแต่ไม่สบายใจก็ไม่พอนะครับเรื่องแรกเลยรัฐบาลนี้ก้าวใหม่ประเทศไทยมีการเสนอพรบสมรสเท่าเทียม เข้าสู่รัฐสภาหลายท่านในที่นี้อาจจะ ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องใหญ่แต่ในประเทศนี้ มีประชาชน ที่มีการมีความต้องการที่จะเลือกเพศสภาพได้อยากมีสิทธิ ที่กฎหมายกำหนดให้เขาสู่อยู่อยู่บนโลกนี้ได้ บนความเท่าเทียมภายใต้กรอบกฎหมายที่เสมอภาคกันทุกๆคน รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เราจะเดินหน้าต่อไปไม่หยุด ในเรื่องของการให้สิทธิเสรีภาพในการเลือกเพศสภาพสิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ ก็สำคัญผมว่าหมดเวลา ที่จะมาด้อยค่าอาชีพต่างๆหรือมาพูดไม่ดีว่าอาชีพไหนดีหรือไม่ดี สำคัญที่สุดคือเราต้องมีสิทธิ์มีเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพ